สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูสวนสมุนไพรค่ะ นี่ สมุนไพร เห็นไหมคะ นี่สมุนไพร กำลัง กำลังแตกค่ะ นี่ค่ะ สมุนไพรคลายเครียดของเรา ก็เดี๋ยวจะมาใส่ถุงค่ะ จะมาใส่ถุงใหญ่แล้วก็ถุงเล็กค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังเพาะ กำลังเพาะต้น ก็ใกล้จะใส่ถุงแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็ต้นมะละกอ พอดีที่ใบเขาเป็นแบบนี้เพราะว่า ฝุ่น ที่ขนดินมา ข้างบ้าน ฝุ่นลมพัดมาทางนี้ก็เลยเป็นสีขาวเป็นสีฝุ่นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไร มาให้ดู ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ